สวัสดีค่ะ พบกับอ้อนะคะที่ Isuzu สุวรรณภูมิมอเตอร์จำกัดค่ะ วันนี้ก็พามาชมรถนะคะ คันนี้เป็น rare item เลยทีเดียวนะคะสำหรับ รุ่นตัวท็อปเลยนะคะ Highlander 4 ประตู 1.9 DDI เกรด M เกียร์ออโต้นะคะ จะเป็นสีเทาแลมโบนั่นเอง ราคาจะอยู่ที่ 178,000 บาทนะคะด้านหน้านะคะ ในส่วนของกระจังหน้า แล้วก็โลโก้ Isuzu เนี่ยจะเป็นตัวโครเมียม ไฟด้านหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมกับไฟ daylight ในจุดตรงนี้นี่นะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวไฟตัดหมอก รวมถึงด้านล่างนะคะ จะมีเซ็นเซอร์ 4 จุด หน้า 4 จุด แล้วก็ท้าย 4 จุด ดูล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กจะเป็นขอบ 18 ค่ะ ตัวนี้จะเป็นหน้าเงานะคะ สีเงาตัดกับสีเทานั่นเอง จะเป็นสี two-tone เนาะ ขอบ 18 นะคะ อันนี้เลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างค่ะ โลโก้ Highlander นะคะ ที่แก้มซ้ายขวา ส่วนมือจับค่ะ จะเป็นโครเมียมพร้อมกับเซ็นเซอร์ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลยเช่นเดียวกันนะคะสามารถเปิดปิดจากตรงนี้ได้เลยไปชมด้านท้ายกันนะคะ ตัวไฟท้ายตัวนี้ก็จะเป็น LED เช่นเดียวกัน แล้วก็กันชนท้ายแบบ built-in นะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์อีก 4 จุด มือจับจะเป็นโครเมียมพร้อมกับกล้องมองหลังแบบ built-in ค่ะ แล้วก็โลโก้เกรดตัว M นั่นเองนะคะ นี่เลย ตัวกระบะ liner ที่แถมให้เป็นของ d m a x แท้เลยนะคะ ตัวจับแข็งแรงทนทานนะคะตะขอเกี่ยว ส่วนตัวฟิล์มนะคะ จะเป็นฟิล์มลามิน่าค่ะ ลูกค้าเลือกได้จะเป็น 60 หรือ 40% นะคะ แล้วก็ติดตั้งกันสาดให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเอาพาไปชมด้านในนะคะเชิญเลยค่ะ เข้ามาด้านในนะคะ จุดแรกจุดสังเกตตัวแรกเลยนะคะ ตัวใหม่ 2023 ของเรา นี่เลยค่ะ กล้องคู่ดูโอนะคะ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวหน้ารถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเป็นคนหรือจักรยานนะคะ ที่ตัดหน้ารถเนาะตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับแล้วก็ช่วยเบรกให้ด้วย เรียกได้ว่า ออปชั่นความปลอดภัยที่มาจาก m ิ X นะคะ มาลงในตัวเกรด M ของเราทั้งหมดเลยมาดูที่หน้าจอนะคะ อันนี้ก็เปิดสวิตช์เนาะ กุญแจตัวนี้มาคู่กับปุ่มกดสตาร์ทนะคะ นี่ มาตรวัดสวยงามนะคะ ตัวนี้ฝั่งด้านขวาของพวงมาลัย มีตัวล็อกความเร็ว นอกจากล็อกความเร็วแล้วนะคะ ตัวนี้เป็น Stop and Go ได้ด้วย จอดแล้วก็อยู่ตามคันข้างหน้านะคะ เราสามารถตั้งค่าการใช้งานได้ ฝั่งด้านซ้ายนะคะ เป็นโหมดนะคะ ปรับเพิ่มลดเสียงนะคะ ปรับโหมดตัวหน้าจอแล้วก็รับสายวางสายรวมถึงคำสั่งเสียงด้วยเช่นเดียวกัน ในส่วนของหน้าจอจะเป็นขนาด 9 นิ้วนะคะ แอร์จะเป็นแอร์ออโต้ค่ะ สามารถแยก 2 ฝั่งนะคะ ซ้ายขวาคนละอุณหภูมิก็ได้ เกียร์ออโต้สามารถใช้ได้ ทั้งสองแบบนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาก็ได้ เป็นเกียร์ออโต้ก็ได้ นี่นะคะ ตัวชาร์จแบตเราก็มีให้นะคะ USB แล้วก็ AUX ฟังก์ชันที่หน้าจอนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ เข้าเกียร์ถอยภาพก็จะโชว์ที่หน้าจอนะคะ รวมถึงการสะท้อนหน้าจอได้ด้วย รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สาย ในส่วนของตัวเบาะนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำเดินตะเข็บด้ายสีขาว เป็นเบาะแบบ Coolmax นะคะ ตัวนี้ข้อดีของ Coolmax ก็คือ เวลาจอดในที่ร้อนๆนะคะ ก็จะไม่อมความร้อนระบายความเย็นได้ดีกว่าเบาะหนังทั่วไป แล้วก็ส่วนของเบาะฝั่งคนขับนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าด้วย เบาะโดยสารด้านหลังนะคะ สามารถนั่งได้ทั้ง3ท่านเลย แล้วก็มีพนักพิงศีรษะให้ครบทุกท่านเลยนะคะ รวมถึงที่เท้าแขนนะคะ กรณีที่มีที่นั่งแค่2ท่านเนาะเป็นที่เท้าแขนแล้วก็เป็นที่วางแก้วด้วย ตรงนี้นะคะจะเป็นที่ชาร์จแบตเป็น USB นะคะ แล้วก็เป็นแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังด้วยเช่นเดียวกันนะคะ กุญแจนะคะจะเป็นกุญแจแบบ Genius Entry ค่ะ มีสัญญาณการขโมยด้วย มีระบบ Immobilizer นะคะ กรณีที่เราปิดประตูนะคะ ตัวนี้จะร้องตื้นเห็นไหมคะ เตือนนะ แต่ว่าถ้าอ้อไม่ได้ล็อกรถนะคะ อ้อลืมล็อกรถแล้วก็เดินออกมาจากตัวรถเนี่ย ตัวรถเขาก็จะล็อกให้เอง นี่เห็นไหมคะ อันนี้ล็อกแล้วเรียบร้อย เราสามารถเปิดปิดจากกุญแจก็ได้นะคะ ตัวนี้ หรือว่าจากปุ่มที่ตัวมือเปิดก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นความสะดวกสบายนะคะ รวมถึงมาดูใกล้ๆนะคะ ตัวนี้มีที่ เห็นไหมคะ สัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือสามารถสตาร์ทรถจากกุญแจรีโมทได้ด้วย สตาร์ทรถเปิดแอร์เย็นๆรอเลยนะคะ เราเอารถจอดไว้ตากแดดเนี่ยกลับมาแอร์เย็นฉ่ำเลย อันนี้ก็เป็นความสะดวกสบายแล้วก็ฟังก์ชันที่มาในตัวเกรด M นะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามอ้อได้นะคะ เบอร์โทร 0894999840 แล้วก็ ID line aor5090 นะคะ สะดวกช่องทางไหนติดต่อสอบถามมาได้เลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อ้อด้วยกันแล้วกันนะคะ พรุ่งนี้เจอกันอีกรอบนึงค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ